และในวันนี้เนี่ยแหม่มขุดมันก็มีอัปเดตใหม่เข้ามาท่านผู้ชม ซึ่งมีในส่วนของอีเวนต์ใหม่เข้ามาด้วยนะฮะ แต่ว่าไม่มีพลั่วใหม่เข้ามานะ ซึ่งอีเวนต์ใหม่เข้ามาเนี่ยมีชื่อว่าอีเวนต์ Ronk ท่านผู้ชม คืออีเวนต์ Ronk เนี่ยเป็นการขุดเจ้า Ronk นะ คือเจ้า Ronk เนี่ยหน้าตามันจะแปลกๆแบบนี้ <laughs> หน้าตามันจะแบบแปลกๆหน่อยท่านผู้ชม คือมันเป็นหินนั่นเอง คือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยขุดเจ้า Ronk มาได้เยอะๆนะฮะ เราเนี่ยสามารถเอามาแลกสิ่งของได้นั่นเองท่านผู้ชม คือสามารถแลกกระเป๋าได้ด้วยนะ กระเป๋าเนี่ยใช้หนึ่งร้อย Ronk ฮะ ส่วนสัตว์ขี่เนี่ยใช้ห้าร้อยเลยนะ และยังมีในส่วนของเจ้าตัวตุ่น secret ด้วยท่านผู้ชม คือใช้ หนึ่งพัน Ronk เลยนะ แลกเจ้าตุ่น secret ห้าตัวด้วย <laughs> คือใช้เยอะมากท่านผู้ชม โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาลองขุดเจ้า Ronk ดูนะฮะ ซึ่งไม่แน่ใจว่าผมเนี่ยจะได้หรือเปล่าท่านผู้ชม แล้วก็เกาะแรกเนี่ยมีของใหม่เข้ามาด้วยนะ คือของใหม่เนี่ยเป็นของ Exotic ท่านผู้ชมนี่เลย คืออันนี้เนี่ยผมไม่รู้นะว่าเป็นอะไรท่านผู้ชมมีสามชิ้น คือนุกเนี่ยผมก็ยังขุดไม่ได้นะ และเกาะไพเรตเบิร์กเนี่ยก็มีของใหม่เข้ามาเหมือนกันท่านผู้ชม ซึ่งมีในส่วนของอันนี้น่าจะเป็นนกนะ คือเป็นของ mythic ฮะ น่าจะเป็นนกท่านผู้ชม ส่วนเกาะอื่นๆเนี่ยยังไม่มีนะฮะ ยังไม่มีของใหม่เข้ามา เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะขุดกันที่เกาะแรกท่านผู้ชม เพราะว่าผมเนี่ยจะได้ในส่วนของของระดับ Exotic <laughs> คือไปขุดตรงนุกดีกว่า อ่ะ ไปขุดตรงที่เขาชูนุกกันอยู่ท่านผู้ชม ไหนมาดูซิว่าการขุดครั้งแรกของผมเนี่ยจะได้เจ้า Ronk หรือเปล่า อืม เจ้า Ronk อันนี้เป็นสีเขียวฮะ ไม่แน่ใจว่าคืออะไรท่านผู้ชม คือ อ๋อ เป็น <laughs> เป็นของที่เกาะแรกนะฮะ เป็นอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ จุ๊บดูดซ่วมอะไรสักอย่างอะ <laughs> ผมก็จำไม่ได้แล้วท่านผู้ชม โอเค อันนี้เป็นไขควงนะฮะ เป็นน็อต เป็นน็อต อันนี้อ่ะ อันนี้เป็นสีเทาท่านผู้ชม คือผมตามหา นี่ไง ผมได้เจ้า Ronk ตัวแรก เจ้า Ronk ตัวแรกฮะ แล้วมัน <laughs> คือได้มาแล้ว แล้ว แล้วคือ อ่า แลกยังไงนี่ คือผมมี Ronk อยู่ทั้งหมด ห้า ตัวท่านผู้ชมตอนนี้ โอเค โอเค ไม่เป็นไร หรือว่าเราเนี่ยต้องเอาไปขายก่อนเหรอ ผมได้ Ronk มาตัวหนึ่งแล้วฮะ อันนี้น่าจะเป็นเจ้า Ronk เหมือนกันหรือเปล่า อืม ลองขุดขึ้นมา อ๋อ ไม่ใช่ฮะ อันนี้เป็นรองเท้า คือผมมาตามหาเจ้า Ronk ฮะ คือเพื่อที่จะเอาไปแลกของอะนะ คือกระเป๋าก็อยากได้ สัตว์ขี่ก็อยากได้ อันนี้คือไมโครโฟนฮะ เหมือนว่าผมจะได้เจ้า Ronk อีกแล้วท่านผู้ชม ตัวนี้ เดี๋ยวนะ ตัวนี้ <laughs> ตัวนี้คือหน้าตาน้องเนี่ยแปลกมากท่านผู้ชม คือหน้าตาน้องเนี่ยกลายเป็นหน้าร้องไห้ มีกี่หน้าเนี่ยเจ้า Ronk เนี่ย คือเจ้า Ronk มีหลายหน้าเหรอ อันนี้อะ อันนี้เป็นสีม่วงฮะ คือสีม่วงนี่ไม่ใช่เจ้า Ronk นะ เจ้า Ronk เนี่ยมันจะเป็นสีเทาท่านผู้ชม โอเคขึ้นมา อันนี้คืออะไร อันนี้ อันนี้เป็นสีฟ้าฮะ คือผมตามหาเจ้า Ronk อะ ผม ผมไม่อยากได้อย่างอื่นอะ ตามหาเจ้า Ronk อย่างเดียวตอนนี้ อันนี้ อันนี้เป็นสีเขียวฮะ คือหรือว่าเราเนี่ยจะต้องเปลี่ยนพลั่วท่านผู้ชม อาจจะต้องไปใช้ในส่วนของพลั่วที่มันแบบว่ากีกี้หน่อยนะ อันนี้อะขึ้นมาขึ้นมา ผมตามหาเจ้า Ronk ฮะ คือเจ้า Ronk เนี่ยชอบ ชอบในส่วนของอะไรอะ คือมีไหม อืม นกวิลเลจ อ๋อไม่มีฮะ เจ้า Ronk นี่เป็นตัวแบบว่า อ๋อนี่ไง Ronk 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 เนี่ย อ๋อ ล่อชอบออบอลแมกเนตฮะ เออ นะฮะ ออบานแมกเนต แต่แต่ เออ ลิ้นพันอีกแล้ว โอเคขึ้นมา คือแม่เหล็กที่ผมใช้อยู่ในตอนนี้เนี่ย เจ้า Ronk เนี่ยชอบมากท่านผู้ชม โอเคใช้ไปก่อน ใช้ไปต่อนะ เพราะว่าผมมีเยอะมาก มีอยู่ประมาณ สามพัน กว่าท่านผู้ชม เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมไปเปิดกล่องนะ เปิดกล่องเพื่อหาแม่เหล็กระดับ Legendary ด้วย แม่เหล็กระดับ Mythic อะไรพวกนี้ท่านผู้ชม ก็เลยมีแม่เหล็กพวกนี้เนี่ยเยอะนะฮะ โอเคขึ้นมา อันนี้น่าจะเป็นเจ้า Ronk ใช่ไหม เฮ้ย อันนี้ Ancient Ronk ท่านผู้ชม คือผมได้เจ้า Ancient Ronk มา คือมันเป็นเจ้า Ronk ที่แบบว่า เดี๋ยวนะ มันขี่ได้ <laughs> มันขี่แต่ แต่มันตัวใหญ่มากเลยนะ เจ้า Ronk ตัวนี้คือแบบว่ามีเขาด้วยท่านผู้ชม ตาเดียว โอเค โอเค ขุดกันต่อฮะ คือผมต้องตามหาเจ้า Ronk ให้ครบทุกชนิดใช่ไหม คือมันมีกี่ชนิดนะลืมดูเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวขอเปิดดูอีกสักที อืม เจ้า Ronk มีกี่ชนิด อ๋อ มีเยอะอยู่นะ เจ้า Ronk เนี่ยมีหลายชนิดเลยท่านผู้ชม มีประมาณ ยี่สิบ กว่าตัวได้เลยนะ อ๋อ นี่ไงท่านผู้ชม เขามีบอกอยู่นะฮะว่าเจ้า Ronk เนี่ยมีทั้งหมด ยี่สิบหก ตัว ซึ่งผมเนี่ยขุดได้แค่ สาม ตัวเองตอนนี้ อ่ะ ขุดกันต่อฮะ ซึ่งอันนี้เป็นเจ้า Ronk หรือเปล่า เป็นสีเทาแบบนี้ อา ซ้ำไหม เอ้ย ไม่ซ้ำ เฮ้ย ผมชอบมากเลยเจ้า Ronk ตัวเนี้ย คือเป็นเจ้า Ronk ที่แบบว่า <laughs> เท่ที่สุดแล้วตัวเนี้ย คือเท่มาก คือแบบเท่ที่สุดอะ โอเค อันนี้คือขุดขึ้นมา นี่เป็นเจ้า Ronk หรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่ท่านผู้ชม อันนี้เป็นตัวอะไรนี่ อ๋อ อันนี้เป็นไมโครโฟนฮะ คือผมมาตามหาเจ้า Ronk คือแล้วเจ้า Ronk ของผมมันไม่เพิ่มขึ้นอะ หรือว่าเราเนี่ยต้องเอาไปขายก่อนท่านผู้ชม คือถ้าเกิดเอาไปขายเนี่ยมันอาจจะเพิ่มขึ้นใช่ไหม เจ้า Ronk อาๆๆ ขึ้นมาตอนนี้เนี่ยผมมีเจ้า Ronk อยู่ ห้า ตัวนะฮะ คือผมขุดได้มาประมาณ สี่ ตัวแล้ว แต่ว่าน้องเนี่ยยังไม่ขึ้นเลย ผมอาจจะต้องเอาไปขายท่านผู้ชม คือไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวลองเอาไปขายดู เดี๋ยวขอขุดก่อน เหมือนว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นเจ้า Ronk หรือเปล่า เฮ้ย เป็นเจ้า Ronk ท่านผู้ชม คือผมขุดได้เจ้า Ronk ใหม่มา สอง ตัวด้วยนะ เหมือนว่าเมื่อกี้เนี่ยจะได้ตัวหนูท่านผู้ชมตัวนี้ <laughs> เจ้า Ronk ตัวเล็กฮะ แล้วก็เจ้า Ronk เมื่อกี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวนี้ท่านผู้ชม คือหน้าน้องเนี่ยสดใสมาก เดี๋ยวผมเนี่ยลองเอาเจ้า Ronk เนี่ยไปขายดูสักหน่อยว่า ราคาเนี่ยมันเท่าไหร่ท่านผู้ชม คือมีราคาบอกไหม ไม่มีราคาบอกอะ หรือว่าเราเนี่ยไม่สามารถขายได้หรอ แต่นี่เหมือนว่าจะเป็น เอ็น พี ซี ใหม่ท่านผู้ชม เอ็น พี ซี ตัวนี้ สวัสดีนาย อืม สวัสดี คือ อ๋อ นี่เป็นให้รับ quest ท่านผู้ชม โอเค ผมยกเลิกก่อนนะ ยังไม่ทำตอนนี้ฮะ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ซิว่าเราเนี่ยขายเจ้า Ronk ได้ไหม อืม ผมเอาเจ้า Ronk มาขาย คือขายได้ไหม เพิ่มไหมเจ้า Ronk เจ้า Ronk ไม่เพิ่มอะท่านผู้ชม คือเราเนี่ยจะ จะใช้เจ้า Ronk ยังไงอะ อ๋อ ท่านผู้ชมเหมือนว่าการใช้เจ้า Ronk เนี่ยเราจะต้องไปที่เมนูก่อนนะ แล้วก็ไปที่ quest Ronk ฮะ ซึ่งนี่เลย คือตรงนี้เนี่ยเขาจะให้เราเนี่ยใส่จำนวนเจ้า Ronk ที่เราเนี่ยอยากจะใช้นะฮะ ซึ่งผมอะใส่ไป ห้า deposit อา ตอนนี้เนี่ยเจ้า Ronk ของผมเพิ่มมาเป็นสิบแล้วท่านผู้ชม คือเราสามารถแลกฉายาได้แล้ว แต่ว่าผมเนี่ยเก็บไว้ก่อน <laughs> เก็บไว้ก่อน อ่านี่ ผมเหลือเจ้า Ronk ตัวเดียวแล้วตอนนี้ คือเราขุดมาได้หกตัวใช่ไหม แต่เมื่อกี้เนี่ยเราใช้ไปแล้วห้าตัวท่านผู้ชม คือเราต้องไปขุดเพิ่มกันอีกนะฮะ คือขุดสักประมาณตรงนี้แล้วกันนะ เผื่อว่าเราเนี่ยจะได้เจ้า Ronk เพิ่มท่านผู้ชม คือผมอยากได้สัตว์ขี่เจ้า Ronk ฮะ หรือไม่ก็เก็บเจ้า Ronk เยอะๆ แลกแม่เหล็ก mystic ไปเลย <laughs> แม่เหล็ก mystic เนี่ยอาจจะช่วยผมได้เยอะขึ้นนะ ผมมาตามหาเจ้า Ronk ฮะ เจ้า Ronk ป่ะนี้ อ๋อไม่ใช่ อันนี้รองเท้าบูท คือขุดได้แค่หกตัวเองอะ ขุดมานานอยู่ <laughs> ขุดมานานอยู่นะ แต่ว่าได้แค่หกตัวเองอะ ขึ้นมาต่อฮะ คือจริงๆมันสามารถขุดได้ทุกเกาะเลยนะท่านผู้ชม เจ้า Ronk เนี่ย ไม่จำเป็นจะต้องขุดที่เกาะแรกก็ได้นะ อ๋อ อันนี้เป็นเจ้า Ronk ท่านผู้ชม อันนี้เหมือนว่าจะเป็นหน้าตาตัวใหม่ด้วย เจ้า Ronk หน้าใหม่ หวัดดีนายเจ้า Ronk หวัดดีครับพี่ <laughs> คือหน้าน้องเท่มากเลยอะ เจ้า Ronk อะ ผมชอบมากเลยอะ ดีไซน์ออกมาดีมาก โอเค โอเค ขึ้นมา อันนี้ อ๋อ อันนี้เป็น เป็นสตุดท่านผู้ชม เป็นปุ่ม อันนี้ อันนี้ เฮ้ย อันนี้เหมือนจะเป็นเจ้า Ronk หรือเปล่า เป็นสีเทา คิดว่า อ่า ใช่ฮะ เอล เอลฟ่า Ronk ท่านผู้ชม อืม โอเค ขุดขึ้นมาต่อฮะ คือผมอยากขุดทีเดียวแล้วได้เจ้า Ronk แบบว่าครบทุก <laughs> ครบทุกตัวเลยได้ไหม คือต้องมานั่งขุดหาเจ้า Ronk อะ คือมันขุดยากอยู่นะเจ้า Ronk เนี่ย โอเค ขึ้นมาฮะ อันนี้เป็นกระป๋องน้ำโคลา อันนี้ขึ้นมา อันนี้คืออะไร อันนี้เป็นสีฟ้าท่านผู้ชม ไม่น่าใช่เจ้า Ronk นะ เจ้า Ronk เนี่ยจะเป็นสีเทาฮะ ส่วนอันนี้อะ อันนี้ขึ้นมา อันนี้เป็นสีเขียวฮะ คือเจ้า Ronk นี่ขุดหายากอยู่เหมือนกันนะ อืม ขึ้นมาฮะ เฮ้ย อันนี้เหมือนจะเป็นเจ้า Ronk ท่านผู้ชมใช่ไหม หรือว่าเป็นรองเท้า โห ไม่ใช่ เป็นกิ่งไม้ <laughs> อันนี้ขึ้นมาฮะ อันนี้เป็นอะไร อ๋อ อันนี้เป็นสีเขียวฮะ โอ้โห ขึ้นมาก่อน ขึ้นมาก่อน เหมือนว่าครั้งนี้เนี่ยเราจะได้เจ้า Ronk อีกแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวนะ ไซคอบ Ronk ท่านผู้ชม คือไม่เหมือนกันสักครั้งเลยนะ ตั้งแต่ที่ผม <laughs> ตั้งแต่ที่ขุดมาไม่เหมือนกันสักครั้งเลยท่านผู้ชม อันนี้คือเจ้าไซคอบนะฮะ โอเค ขุดกันต่อ ซึ่งมันมี Ronk กี่แบบเนี่ย คือผมสงสัยหน้าตามันมากเลยอะ ขุดขึ้นมาแม่งไม่เหมือนกันนะ <laughs> ไม่เหมือนกันสักรอบเลยท่านผู้ชม โอเค อันนี้ขุดขึ้นมาฮะ เฮ้ย อันนี้อะไรเนี่ย เป็นเจ้า Ronk หรือเปล่า ใช่ไหม อ๋อ อันนี้ไม่ใช่อะ เป็นปุ่ม จงขึ้นมาเจ้า Ronk อันนี้เนี่ย อ๋อ อันนี้ได้แล้วท่านผู้ชม เออ เริ่มได้ของซ้ำแล้วฮะ คือตอนนี้เนี่ยเริ่มได้ของซ้ำแล้วนะ เอ้ย อันนี้สีทอง ตัวขุดมาตั้งนาน อันนี้สีทองอันแรก <laughs> เป็นตัวตุ่นซะด้วย โอเค ขึ้นมาเจ้าตัวตุ่น อืม ขึ้นมา เจ้าตัวตุ่นนายจงขึ้นมา โอเค คือตอนนี้เนี่ยเราได้เจ้า Ronk กี่ตัวแล้วอะ คือมันดูได้ไหม ดูไม่ได้เหรอ ตอนนี้เนี่ยเรามีเจ้า Ronk หกตัวท่านผู้ชม หกตัวเหมือนรอบแรกเลยอะ <laughs> คือขุดได้เจ้า Ronk หลายตัวอยู่นะ หลายแบบฮะ อันนี้คือเจ้า Ronk ไซคอบ อ่ะเดี๋ยวผมเอามาใส่ในตัวก่อน อืม แล้วก็อันนี้มาใส่ อันนี้มาใส่ อ่า นี่คือเจ้า Ronk ทั้งหมดที่เราขุดได้ในตอนนี้ท่านผู้ชม นี่ด้วยมีหน้าแบบว่าฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมว อันนี้ด้วยฮะ อันนี้ตัวเล็กลงนะ เอลฟ่า Ronk นะฮะ ตัวนี้ ถ้าจำชื่อ ถ้าจำชื่อไม่ผิดนะ โอเค ตัวนี้ด้วย ตัวนี้ก็เท่อยู่เหมือนกันนะ ตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นเจ้าไซคอบ Ronk ท่านผู้ชม คือมีเขาด้วยนะฮะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้เนี่ย สวัสดีครับ